บริษัท Fire Alarm System ทำการทดสอบระบบแจ้งเหตุเพลิงไหม้ ทั่วราชอาณาจักรไทยนะครับ โดย เครื่องมืออุปกรณ์ที่ทันสมัยมาตรฐาน ช่างคุณภาพประสบการณ์มากกว่า สี่สิบ ปี
เกินไป
เอาแล้วเนาะธรรมดาตอนที่
ทดสอบแล้ว ทำงานนะครับ
เปิดเส้น
ทำการเป่าไล่ควัน ครับ มีคน reset ที่ตู้นะครับ เราไม่ได้ใช้วิทยุสื่อสารนะครับ เราจะใช้เป็นโทรศัพท์โทรคุยกันนะครับ เพื่อสัญญาณที่ดีกว่านะครับ นี่ครับ ช่างของเราก็จะมีนะครับ หูฟังคุยกับสื่อสารกับด้านล่างนะครับ
มันมันมีสองตัวปะ ข้างใน
มีข้างในอีกตัวหนึ่งครับ ช่างของเราก็นะครับ
ทำความสะอาดเครื่องมือ
ไม่ ได้ดูนะครับส้นตีนอะไรเลย จะรีบกลับอย่างเดียว
นี่
นะฮะ
เขาเสื้อถือมาแล้วว่าแท็กซี่แล้วเขาสั่งเสื้อถือ
กำลังดีเลยเมื่อกี้นะ เมื่อกี้กำลังไปได้สวย
เราเล่นนะเราเล่นช่างกำลังทำความสะอาดเครื่องมืออยู่ครับพอดีมันตรากตรำมานะครับ ชุดอุปกรณ์ test ของเรานี่ทดสอบมาประมาณ ไม่ต่ำกว่าหมื่นเกินหมื่นนะ
เกิน
เกินหมื่นชุดนะครับ น่าจะเป็นแสนเป็นแสนตัวแล้วว่าปีหนึ่งเลย
แล้วแค่นี้เรา reset ไปเรื่อยๆ
ปีหนึ่งเรา test ประมาณ ปีหนึ่งเรา test ประมาณสัก หมื่นตัวนะครับ ถึงนะครับถึงหมื่นตัวอยู่ เพราะแต่ละที่เราก็เป็นเกือบ ห้าหกร้อยตัวนะครับแล้วก็ปีหนึ่งเรา test ประมาณ ประมาณ สามสี่สิบโรงงานนะครับ ทีมงานคุณภาพครับแต่งเนื้อแต่งตัวเรียบร้อยสะอาดสะอ้านครับ วันนี้ที่ไม่ได้ใส่หมวก safety เพราะว่าสถานที่ นะครับค่อนข้างที่จะ อนุญาตให้ไม่ใส่หมวก safety ได้นะครับ เป็นนะครับ ก็ตามหน้างานนะฮะ
รับแล้ว
เป่า ทำความสะอาดนะครับ ราคาก็นะครับเดี๋ยวจะลงไว้ ที่ คอมเมนต์นะครับว่าราคาเท่าไหร่เพราะว่าทีมงานของเรานะครับเน้นที่ คุณภาพนะครับราคาคุยกันได้เสมอนะครับ จำนวนอุปกรณ์นี่มีผลต่อราคานะครับ ทีมงานของเรานะครับ ครับกำลังเดินเข้าสู่นะครับ การทดสอบนะครับ แต่งตัวเรียบร้อยครับสะอาดสะอ้าน ทีมงานไม่ไม่ดื่มเหล้านะครับไม่สูบบุหรี่นะครับ ค่อนข้างที่จะ มี วินัยในการทำงานนะฮะ
ขายมามาประสุ
ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่นะครับหน้าตาก็สะอาดสะอ้านนะครับแต่งตัวเรียบร้อยนะครับ นาฬิกานาฬิกาก็ใส่นะครับ
ก็มาสวย
นาฬิกาก็ราคาแพงครับ
แต่ก็มาสวย ที่ว่าที่ว่า